สวนนงนุชพัทยาจัดกิจกรรมจดทะเบียนเท่าเทียมบนหลังช้างปีแรก ต้อนรับวันวาเลนไทน์สุดยิ่งใหญ่ มีหลายคู่สมรสเท่าเทียมจูงมือกันเข้าร่วมงาน วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกำพล ตันสัจจา ประธานบริหารสวนนงนุชพัทยา มอบหมายให้นางพัฒนันท์ ขันติสุขพันธ์ ผู้จัดการทั่วไป ร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง โดยมีนายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธี นอกจากนี้ในงานยังได้รับเกียรติจากนายอนุศักดิ์ พิริยอมร นายอำเภอสัตหีบ ในฐานะนายทะเบียนอำเภอ เจ้าของพื้นที่อำนวยความสะดวก โดยจัดหน่วยเคลื่อนนอกสถานที่มาอำนวยความสะดวกให้กับคู่สมรส ที่บริเวณสวนลอยฟ้า ที่ประดับตกแต่งด้วยพันไม้และดอกไม้นับหมื่นต้นอย่างสวยงาม จำนวน เก้า คู่ โดยสวนนงนุชพัทยาจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่อลังการ โดยมีขบวนแห่ขันหมากพร้อมนำคู่สมรส เก้า คู่ นั่งบนหลังช้าง เก้า เชือก พร้อมนักแสดงสวนนงนุชพัทยากว่า หนึ่งร้อย ชีวิตมาเข้าร่วมขบวน ซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมงาน สำหรับไฮไลท์ของปีนี้ ทางสวนนงนุชพัทยา มีการจดทะเบียนภายใต้กฎหมายสมรสเท่าเทียมของคู่บ่าวสาว ตามที่รัฐบาลประกาศใช้เป็นครั้งแรก ต้อนรับกิจกรรมในวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ จะได้พบกับวัฒนธรรมและประเพณีไทยอันดีงาม ที่สวนนงนุชพัทยาจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี โดยทุกคู่ที่ขึ้นหลังช้างจะได้รับของที่ระลึกเป็นต้นไม้มงคล จากสวนนงนุชพัทยาให้ฟรีอีกด้วย